สวัสดีครับวันนี้ เอามีดสวยๆมาให้ชม นะฮะ นะครับ เห็นแค่กล่องนี้ก็พอรู้กันแล้วนะฮะมาซาโมโตะครับผม มีดเล่มนี้เป็นมีดแล่ปลาหมึกของมาซาโมโตะของใหม่เก่าเก็บ 100% ยังไม่ตอนที่ถูกใช้งานยังไม่เปิดคมยังอะไรทุกอย่างเดิมๆจากญี่ปุ่นครบหมดเลยนะฮะ เล่มนี้ไซส์30 เซนครับ30 เซนนะฮะกล่องเดิมคู่ตัวนะครับ เป็นมีดแล่ปลาหมึกแต่เป็นมีดแล่ปลาหมึกทาโกบิกิ รุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น HA Series เป็นมีดจากทำจากเหล็กชิ้นเดียวนะฮะฮอนยากิ Blue Steel HA Series ฮอนยากิโอกามินะครับ นะฮะให้ชมความงาม ด้ามคู่ตัวคอเขาเผือก นะครับตอกตรงนี้ผิวเดิมทุกอย่างนะฮะนี่ฮะผิวเดิมทุกอย่างเลย ไซส์30 เซนเล่มนี้ของใหม่ราคาของใหม่ตกอยู่ประมาณ 150,000 กว่าเยนหรือ 160,000 เยนประมาณนี้นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เฉพาะตัวมีดอย่างเดียวก็จะตกอยู่ราวๆ 51,000 บาทนะครับทีนี้ถ้ามาถึงเมืองไทยเรารวมภาษีรวมค่ามาล็อกจ๊อกแจ๊กแล้วค่าขนส่งค่านั้นค่านี้แล้วก็จะน่าจะอยู่ประมาณ 55,000 ถึง 56,000 นะครับ ของใหม่ก็เก็บนะฮะเล่มนี้ผมขายอยู่ที่ 30,000 บาทถ้วนนะฮะ 30,000 บาทถ้วนๆเลย นะครับให้ชมตั้งแต่นี่เลยนะฮะ นี่นะฮะ HA Series นะครับ เหล็กชิ้นเดียว เส้นฮาร์มอนเนี้ยถ้ามีผิวเดิมจากโรงงานจะยังไม่เห็นนะครับเราต้องขัดแต่เล่มนี้ผมจะยังไม่ขัดนะครับจะเก็บเดิมๆนะครับ เพียวนิปปอนสตีลนะครับมาซาโมโตะโซฮอนเทนนะฮะ คอเขาเผือกจะมีแค่ตรงนี้นะครับนิดหนึ่ง นะครับก็คือโดนแมงแทะไปนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนิดเดียวมองแทบไม่เห็นนะฮะเนี่ยฮะ มองแทบไม่เห็นตรงนี้เป็นคอเขาเผือกปกติมองใส เผือกฉ่ำมากจนมองเห็นเนื้อไม้ด้านในเลยนะฮะเนี่ยฮะ ใสกิ๊บเลยนะครับ เนี่ยฮะ ด้ามไม้คู่ตัว นะฮะมาซาโมโตะ30 เซนนะครับรุ่นนี้ รุ่นก่อนหน้านี้อีกเล่มหนึ่งที่ผมขายไปให้ทางน้องลูกค้านะครับ เป็นมีดแล่ปลาหมึกตัวเดียวกันนี้นะฮะแต่เป็นตัว full size ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยก็คือ36 เซนเล่มนั้นขายไปที่ 35,500 บาทนะครับ 35,500 บาท นะครับ เล่มนี้ผมก็ขายถูกลงมา อยู่ จากเล่มนั้นอยู่ 5,000 บาทนะครับ 5,500 บาทนะฮะ หายากนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆเลย อันนี้คือมีดคมเดิมเดี๋ยวผมจะให้ จะทดสอบกรีดกระดาษให้ดูว่าคมเดิมของพวกมีดฮอนยากิจะเป็นยังไง ตรงนี้นะฮะเส้นฮาร์มอน มองไม่ค่อยเห็น แนวมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเห็น กล้องไม่ชัด มันจะเห็นพอลางๆนิดเดียวนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะฮะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้รอยขัดของทางจากช่างเขาตีมานี่ฮะ มองเห็นยาก มันจะเป็นแนวเส้นตรงมาเลยนี่ครับนี่ครับนะฮะ มานี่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 นะครับแล้วก็ตีโค้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่เส้นฮาร์มอนนะครับเส้นฮาร์มอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ของใหม่ประมาณ 55,000 นะฮะประมาณ 55,000 56,000 เล่มนี้ก็ประหยัดลงไป 20,000 กว่าบาทนะครับแจ้งมาเลยว่ายังไงประหยัดลงไป 20,000 กว่าบาท ไปหาซื้อสภาพนี้ราคานี้หายากนะฮะแจ้งเลยว่าหายาก เดี๋ยวจะกรีดกระดาษให้ดูนะฮะแป๊บหนึ่งไปเอากระดาษก่อนนะฮะ สภาพคมเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ เดิมๆสวยๆนอนกล่องมาเลย คุ้มมากนะฮะ มีแค่ตรงนี้สภาพการของการเก่าเก็บนะฮะ ตรงนี้ นะแต่ก็คือไม่มีปัญหานะครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะกรีดกระดาษให้ดูนะครับ <laughs> อันนี้ใบแจ้งเสียภาษี ศุลกากร 2,700 กว่าบาทของอีกเล่มหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ดูความหวานนะครับ นี่คือคมเดิมของมีดฮอนยากินะฮะ ที่ผมเคยอัดคลิปให้ดูว่ามีดฮอนยากิมันจะคมต่างจากมีดลามิเนต ถามว่ามันคมยังไงผมตอบไม่ได้แต่เรามันจับมีดเราก็พอรู้ว่ามันต่างกันนะครับ อันนี้คือคมเดิมนะฮะ จิ๊บๆเลย นะฮะ ประหยัดลงไป 20,000 ประมาณ 25,000 บาทนะฮะ แล้วหามีดสภาพนอนกล่องด้วยนะครับ มาครบหมดนะฮะนอนกล่องมาเลย นะฮะ ชื่อของ อันนี้ของมาซาโมโตะเขานะฮะมา ตรงนี้ก็เนี่ยฮะ มาซาโมโตะนะครับ ไว้ชัดเจนเลย โอเคครับผมของสวยๆงามๆเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะฮะรีวิวไปวันละนิดวันละหน่อย กริบๆนะฮะ